สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักทุกคน Admin Ploy มาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินมีหนังสือดีๆที่อยากมาแนะนำ นั่นคือบันทึกติ้งไห่ฝูเซิง ลำนำเทพนักรบสยบมารฟ้า เล่ม 3 โดยผู้เขียน Arise Zhang ค่ะ หนังสือเล่มนี้อยู่ในแนวแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ผจญภัย และการค้นหาความจริงในโลกที่มีความระส่ำระสายค่ะ ในเล่มนี้ เราจะได้ตามไปติดตามเรื่องราวของเซี่ยงซู่และเฉินซิงที่เดินทางมายังเมืองเจี้ยนคัง โดยตั้งใจจะสืบเสาะข้อมูลเกี่ยวกับโรคระบาดและไข่มุกติ้งไห่ แต่กลับเปิดเผยความเป็นมาของเซี่ยงซู่ที่ซ่อนอยู่ในอดีตค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครก็เริ่มเข้มข้นขึ้น ซีรีส์นี้เต็มไปด้วยนักปราชญ์และการถกเถียงที่น่าตื่นเต้นมากกว้างนี้นะคะ ลองนึกภาพว่าสองตัวละครหลักเดินทางมายังดินแดนใหม่ อาจจะมีเสียงดนตรีเบาๆเพิ่มบรรยากาศกันนะคะ ตัวละครต่างๆ ต้องเผชิญกับความท้าทาย รวมทั้งการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่เข้มข้นไปอีก และแน่นอนว่าการสอดแทรกแนวคิดต่างๆ ในการเผชิญกับปัญหาอย่างมีกลยุทธ์ ก็เป็นสิ่งที่สร้างความน่าสนใจให้กับเรื่องราวค่ะ ในฐานะ Admin Ploy ผู้ที่รักการอ่าน แอดมินรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มีความลึกซึ้งและข้อคิดดีๆ ที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ความสนุกจากการผจญภัยเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงการเติบโตของตัวละครอย่างเห็นได้ชัด ตัวละครทั้ง 3 ในเรื่องมีการพัฒนาและเติบโตอย่างมีเสน่ห์ค่ะ ทั้งนี้การเล่าเรื่องก็ทำให้ผู้เข้าใจแจ่มชัดในเนื้อหามากยิ่งขึ้น ด้วยภาษาที่กระชับและชัดเจน อยากให้ทุกคนได้ลองอ่านดูค่ะ บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับการเดินทางของเซี่ยงซู่และเฉินซิง เราจะได้เห็นมุมมองที่หลากหลายและการเติบโตของทั้งสองตัวละครผ่านเรื่องราวในเล่มนี้ค่ะ Admin Ploy เองก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะติดตามว่าเรื่องราวจะพาเราไปถึงจุดไหนในอนาคตค่ะ ถ้าหากใครกำลังมองหาหนังสือแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยการผจญภัย ความรู้ และการค้นหาตนเอง แอดมินแนะนำให้ซื้อบันทึกติ้งไห่ฝูเซิง ลำนำเทพนักรบสยบมารฟ้า เล่ม 3 เลยค่ะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะคะ ฝากกดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่องของ Admin Ploy กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ